สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาว ราศีกันย์นะครับก็สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เนาะคำพยากรณ์นี้จะแบ่งออกเป็น2 part นะครับโดย part ครึ่งแรกจะเป็นในลักษณะของคนโสดนะครับหรือคนที่เป็นคนคุยแต่ยังไร้สถานะส่วน part ที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคนที่มีคู่แล้ว commitment แล้วก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้นะครับตามสถานะของคุณเลยเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดกันก่อนนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเนาะ ขอทราบดวงคนโสดนะครับสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่1เหรียญ1ดาบ อัศวินไม้ ว้าว10เหรียญนะครับ The World โอเค ชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดูดีเลยนะครับมีโอกาสที่จะมี passion ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสเติบโตการพัฒนามีในเรื่องของ commitment นะครับที่ดีเลยแหละถ้าตัวคุณเองได้มีโอกาสได้พบเจอนะครับมักจะเป็นคนธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะครับสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ใครที่โสดแล้วเนี่ยนะครับที่อาจจะมีโอกาสได้ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์ด้วยดังนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยบอกไว้เลยว่ามีโอกาสที่จะมีความโชคดีนะครับมีโอกาสที่จะมีอนาคตมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความแบบดีงามความชัดเจนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แบบคนต่างถิ่นแดนไกลนะครับมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะครับหรือมีโอกาสที่จะเป็นวัยกลางคนนะครับเพราะว่ามีอัศวินถือไม้มาเนาะก็แสดงว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่เป็นคนธาตุไฟเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักนั้นลงตัวนะแล้วก็ความรักนั้นมีโอกาสที่จะมีอนาคตที่จะมีการคอมมิตกันในอนาคตข้างหน้านะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดใครคบดูหรือดิวอยู่กับคนธาตุไฟจะมีโอกาสสูงที่สุดส่วนราศีธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุดินอาจจะมีโอกาส น้อยกว่านิดนึงแต่ก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าธาตุไฟนี่คือมาเด่นมาวินเลยนะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับขอให้ขยายนะครับสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์กันก่อนเนาะ คนโสดนะครับเอาราชินีถือดาบ The Lover นะครับ ไพ่8เหรียญ คิงถือเหรียญโอ้ทีนี้จะมาครบทุกธาตุละ9เหรียญนะครับอิทธิพลใต้สำรับ The Tower นะครับโอเคไพ่บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นมีธาตุไฟมาเด่นแล้วใช่ไหมครับแล้วมีธาตุลมนะธาตุดินเหลือธาตุน้ำที่อาจจะน้อยที่สุดนะก็อาจจะมีโอกาสแต่น้อยที่สุดสำหรับคนธาตุน้ำนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่ายังมีโอกาสทุกธาตุนั่นแหละแต่ว่าความสัมพันธ์นะที่จะโดดเด่นนะสำหรับคนที่โสดเนี่ยอาจจะมีคนเข้าหาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกดีๆอาจจะมีโอกาสในแรงดึงดูดนะครับที่ดีมีไพ่ The Lover เข้ามาดังนั้นชาวกันลัคนากันเนี่ยอาจจะมี คนที่มาหลงไหลคุณมีคนมาจีบมาออกตัวแรงกับคุณมากๆเลยนะมีคนมารักมาชอบคุณเนาะทั้งที่ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่ ใจจริงก็อยู่คนเดียวได้แหละนะครับนะ มีความรู้สึกแบบ9เหรียญน่ะก็คือความรู้สึกแบบ อยากอยู่เป็นอิสระกับความรู้สึกอยู่แต่ก็เปิดใจอยู่นะเพราะว่าชาวกันลัคนากันค่อนข้างมี passion มีแรงดึงดูดนะครับมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะดึง ให้คนอื่นๆนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะว่าตอบรับกับดาวพฤหัสบดีนะครับที่มีการโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับเป็นภพเรือนสุภะก็คือได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์โอ้โหแม่นมากเลยนะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะมี สิ่งดีๆมีการตอบรับสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีความคลั่งไคล้มีความรู้สึกดีๆการมีครอบครัวที่สุขสมหวังแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับคนไทยก็ได้แต่ว่าต่างประเทศก็เน้นนะครับมาด้วยเนาะแล้วก็ได้รับ ความรู้สึกในเรื่องของความเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะมี คนที่อาจจะมีสายเปย์ได้ด้วยนะครับสำหรับชาวกันโอถือว่าดีมากเลยนะมีโอกาสจะเป็นสายเปย์ได้ด้วยนะครับดูแลเอาใจใส่ take care สำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคนโสดเนี่ยมีโอกาสสละโสดได้แล้วก็มีโอกาสจะมีคนเข้ามาแล้วค่อนข้างเป็นคนที่ดูดีมีความมั่นคงแล้วก็อาจจะดูเป็นสายเปย์แล้วก็เป็นคนที่มีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่สามารถเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเนาะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตสำหรับชาวกันแล้วก็ถือว่ามีอะไรที่มันเป็นแบบการตอบรับในเรื่องของความรู้สึกก็ขอให้ชาวกันนั้นใช้เวลากับการ เขาเรียกว่าปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้และพัฒนาให้มากนะครับดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะได้ความรักที่ดีมี commitment นะครับมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการ successful ไปถึงณจุดความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการนะครับเนาะก็โอเคนะหรือบางคนอาจจะเจอกันอย่างกระทันหันนะครับสำหรับชาวกันย์เนี่ยอาจจะเจอกันปุ๊บปั๊บเจอกันนะครับแล้วก็ปิ๊งรักกันแล้วก็ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันมีการแลกแท็กแลกเบอร์แลกไลน์นะครับแลก Facebook กันได้นะมีไพ่แบบนี้ Lover มีความประทับใจมีความรู้สึกดีๆที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความรักที่ successful ได้เลยนะครับสำหรับคนโสดยินดีกับชาวกันย์มากๆเลยนะครับที่เราไปตามติดกันต่อสำหรับใครที่มีคู่ครองคนรักหรือ commitment แล้วเรามาตามดูกันนะครับว่า ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับเรามาดูสำหรับคนที่มีคู่ครองมีคนรักหรือว่า commitment กันแล้วว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภากันเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับขอทราบดวงชาวกันย์ลัคนากันย์สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักหรือมีคู่แล้วนะครับ commit กันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขอไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกเนาะ วงล้อแห่งโชคลาภ หรือโชคชะตาแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้ Judgment ไพ่ ราชาถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญนะครับโอเคไพ่ค่อนข้างดีนะแล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับแปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นใครที่เคยมีอดีตหรือมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship หรือว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตเก่าๆแล้วเนี่ยบอกเลยนะครับว่าคุณกำลังจะ clear cut แล้วนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ได้ค่อนข้าง ดีเลยแหละนะครับมีการเติบโตมีการพัฒนามีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันได้เพราะมีไพ่ราชาถือเหรียญและราชินีถือเหรียญมาพร้อมกันนั่นแสดงว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะมีศีลเสมอกันที่จะมีการตอบรับตอบโจทย์กับความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับเพราะราชาถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญคือธาตุดินทั้งคู่นั่นแปลว่าเขากับเรานั้นปรับจูนกันได้ตรงเป้าหมายความรู้สึกที่เติมเต็มในพลธาตุของกันและกันและดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้โคจรนะครับจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินแล้วเกิด คิงถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะกับความรู้สึกของตัวผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จแล้วก็ในเรื่องของ ความรักที่เขากับเรานั้นอาจจะมีโอกาสมีเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็นคนที่ดีต่อกันและกันได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับตอบรับในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่เคยมีประเด็นมีปัญหากันในอดีตเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่จะมีแนวโน้มทิศทางแบบไหนกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ขอไพ่นะครับเพิ่มเติมให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะครับจะมีแนวโน้มของความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันต่อบ้าง Justice ไพ่เดทนะครับ9ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่10ดาบ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่6ดาบอิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญโอเคครับไม่ต้องกังวลและไม่ต้องตกใจมากนะครับกับ เดทแล้วก็ไพ่10ดาบนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ของ การหลุดพ้นการปลดปล่อยนะครับกับสิ่งต่างๆเพราะไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ เขาเรียกว่า judgment เนาะ judgment คือการพิพากษาและการหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นแปลว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์และสำหรับชาวกันย์ใครเคยมีปัญหาในอดีตเนาะใครเคยแบบทะเลาะกันมีปัญหาใจกันหรือว่ามีอะไรที่ห่างหายกันไปไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนะครับหรือมีความเสียหายกันไปในอดีตเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ความรู้สึกที่เราอาจจะแบบ move on นะครับกับความรักความสัมพันธ์สิ่งเหล่านั้นได้จากไพ่6ดาบ6ดาบคือการ move on นะครับแล้วก็อาจจะเคลียร์พลังงานนะหลุดพ้นไปละนะจบไปละปัญหาสิ่งต่างๆเพราะชาวกันย์อาจจะได้พิเคราะห์พิจารณาอาจจะแบบรักตัวเองนะครับและมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเองมากขึ้นทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับฟื้นขึ้นมากับ ความรู้สึกที่ดีต่ออีกครั้งหนึ่งเพราะมันมีไพ่เวนี้เลยนะครับวงล้อแห่งโชคลาภมานะแปลว่าคุณอาจจะตัดสินใจนะครับแล้วก็คิดพิเคราะห์พิจารณาดีแล้วนะทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณนั้นต้องการแล้วก็ปรารถนาเช่นกันทำให้เขานั้นกลับมาเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันเพราะดาวคู่ของคุณอ่ะเคยโคจรอยู่ในเรือนมรณะมา1ปีนะครับที่อยู่ในราศีเมษแต่ตอนนี้ดาว คู่ครองคนรักของคุณได้เลื่อนออกจากราศีภพเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลแปลว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือแปลว่าความสำเร็จนะครับในเรื่องของครรลองคลองธรรมความรักความสัมพันธ์มีความสุขสมหวังนะครับที่ดีดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นั้นมีโอกาสที่จะมี เขากลับมาใส่ใจดูแลแล้วก็ take care กับเราดีขึ้นมีความรู้สึกที่เขามีแรงปรารถนามี passion กับเรามีความรู้สึกดีๆกับเรามากขึ้นขอให้ชาวกันย์ลัคนากันย์ตัดสินใจนะครับในการที่จะเลือกทางเดินของตัวเองให้ดีที่สุดโดยการที่เราต้อง ตัดสินใจโดยการรักตัวเองนะครับ ความรู้สึกดีๆ สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆมีแนวโน้มของการพัฒนาและการเติบโตไปข้างหน้า แล้วก็มีโอกาสที่จะมี passion นำทางเพื่อให้เกิดความรู้สึกนะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวนะ แล้วก็คิงถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญมาแปลว่าตัวเราเองอ่ะมีโอกาสที่จะได้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันอีกครั้งหนึ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นลงตัวนะครับ แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดี และได้รับโอกาสดีๆ กับความสำเร็จนะครับ กับความรักที่มีความเป็น success นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็โอเคเนาะถึงแม้มันจะมีปัญหาแต่คุณก็พยายามปรับและเคลียร์นะครับ ให้มันสิ้นสุดไปละ เราจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีความรักที่มีความสุขในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาเช่นกันนะครับ ก็ยินดีกับชาวกันย์ต่อจากนี้ไปจะมีความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการงอกงามเจริญเติบโตและพัฒนาดีมากขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopayakorn ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ